สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ Random สัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามามีเจตนาอะไรกับคุณนะคะเป็นการพยากรณ์แบบไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะถ้าหากว่าคลิปนี้ขึ้นฟีดมาบน YouTube แล้วเพื่อนๆกดเข้ามาดูก็อาจจะเป็นคำถามที่เพื่อนๆคาใจ ให้ไพ่ยิปซีนะคะช่วยหาคำตอบในคลิปนี้ได้นะคะเราก็อาจจะต้องดูสถานการณ์เราด้วยนะว่าตอนนี้ความรักเราเป็นยังไงนะคะซึ่งการสุ่มอ่านนะคะมันไม่ใช่ว่าจะตรงได้กับทุกคนนะคะเพื่อนๆเพราะกวางก็เปิดแบบให้ไพ่เล่าเรื่องมาเลยว่าไพ่อยากเล่าอะไรก็ตามนั้นนะคะเผื่อว่าคลิปของกวางนะคะอาจจะช่วยเป็นข้อแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะอะไรที่เป็นพลังงานบวกรับไว้ไม่เสียหายแต่ถ้าอะไรที่เป็นพลังงานลบนะคะเพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะดูไว้เป็นแนวทางก็พอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID ขอฝากโปรแกรมดูดวงผ่าน LINE ด้วยนะคะเป็นโปรแกรมดูดวงแบบศาสตร์ดวงดาวนะคะกวางก็จะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันฟรีนะ30 วันเพื่อนๆชอบนะคะแล้วก็รู้สึกดีนะคะกับโปรแกรมนี้เพื่อนๆก็ค่อยเติมวันใช้งานนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะด้อมของคนธาตุดินนะคะความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามามีเจตนาอะไรกับคุณเรามาอ่านไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คได้ตลอดเลยนะคะหน้าโปรไฟล์ YouTube นะคะก็มีคลิป Random อีกมากมายแล้วก็มีหัวข้อเลือกการ์ดเลือกกองไพ่ด้วยนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นได้นะคะในช่องของกวางนะคะเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะว่าความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามามีเจตนาอะไรกับคุณเดี๋ยวเรามาทวนราศีเกิดกันนิดนึงนะคะธาตุดินมังกรคือผู้ที่เกิด15มกราถึง14กุมภาพฤษภคือผู้ที่เกิด15พฤษภาถึง14มิถุนากันย์คือผู้ที่เกิด17กันยาถึง16ตุลาคมความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามา เขามีเจตนาอะไรกับคุณเรามาดูเจตนาเขากันนะคะว่าเขามีเจตนาอะไรกับธาตุดินคะเดวิล ราชาถ้วยทั้งรักทั้งหลงหรือเปล่าเนี่ย1ถ้วยโอ้โห เขามีเจตนาอะไรกับคุณ แฮงแมน ทำไมทรงเขามันดูเหมือนไม่น่าไว้ใจหรือเปล่าธาตุดิน มันดูเหมือนเขา เป็นลักษณะคนเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อย ธาตุดินบางคนอาจจะ คบกับชาวต่างชาติหรือเปล่านะคะเพราะว่าไพ่เดวิลจะมาสื่อถึงชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะแต่ถ้าพูดถึงบุคลิกหรือลักษณะนิสัยเขาดูเหมือนคนเจ้าชู้ยังไงก็ไม่รู้นะคะเหมือนมีทางเลือกมีตัวเลือกนะคะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมหรือเปล่าสังคมปาร์ตี้สังคมชนแก้วอะไรแบบนี้แล้วคุณน่าจะเจอเขาคนนี้ใน สังคมที่เราถือแก้วเหล้ากันอะประมาณแก้วดริงก์นะคะได้มีโอกาสทำความรู้จักกันแล้วมันจะเป็นการพบรักหรือการปิ๊งโดยทันทีทันใดในแบบที่ตัวธาตุดินเองคุณอาจจะไม่ได้เตรียมตัวตั้งรับเอาไว้นะว่าจะมีคนเข้ามานะคะขายขนมจีบให้เราหนึ่งถ้วยถึงแม้เขาจะอยู่ในสังคมที่มีทางเลือกตัวเลือกมากมายก็ตามแต่กวางดูจากไพ่ตรงเนี้ยมีความรู้สึกว่าเขาจริงจังกับคุณมากๆนะ ทั้งรักทั้งหลงนะคะแล้วเขาก็บอกตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงรู้สึกกับคุณได้มากมายขนาดนี้เหมือนเขาโดนเสน่ห์ยาแฝกจากคนธาตุดินเลยอะซึ่งตัวธาตุดินคุณอาจจะแบบไม่ได้เล่นของอะไรหรอกนะแต่ว่าอาการเขามันเคลิบเคลิ้มหลังจากที่เขาเจอคุณวันนั้นอะเขาดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะในหัวเขาวนเวียนอยู่กับคุณคิดถึงแต่เรื่องของคุณหรือภาพในหัวของเขามันมีแต่คุณแต่เขาก็พยายามจะหักห้ามใจตัวเองนะคะไม่ให้ตัวเขาอะไปคิดถึงอะไรคุณมากนักจะเรียกว่าเขาใช้ความพยายามมากเลยล่ะนะคะที่จะหยุดคิดเรื่องของคุณสักทีไพ่ของความรัก แต่ไม่มั่นนะว่าเขาจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะเพราะว่าเดวิลมันขึ้นมาถ้าเขาไม่ได้มีแฟนอยู่แล้วนั่นแปลว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ เปลี่ยน คู่บ่อยอะเปลี่ยนแฟนบ่อยแบบนี้หรือเปล่าโอเคแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะในแบบที่เขาไม่เคยจะซีเรียสอะไรขนาดนี้ หนึ่งถ้วยเขาคิดอะไร Hermit เขามีอาการเพ้อพกหรือเปล่าเนี่ย มันอะไรจะขนาดนั้นเขาโดนของดีอะไรธาตุดินไปแล้วล่ะ ดูเหมือนเขาจิตใจจะล่องลอยอะนะคะ ไม่มีสติสัมปชัญญะ <chuckles> คิดถึงแต่ธาตุดินทำไมเขาอาการเหมือนคนโดนของยังไงไม่รู้ว่าธาตุดินแปลกๆเขาอาจจะเจอคนที่ใช่นั่นก็คือคุณมันอาจจะทำให้เขาว่าตามความรู้สึกตัวเองไม่ทันก็ได้ค่ะ เหมือนกับที่ผ่านมาเขาใช้ชีวิตแบบ Playboy Playgirl มาตลอดนะคะแล้ววันหนึ่งเขาจะต้องแบบรู้สึกจริงจังกับใครอะมันอาจจะทำให้เขารู้สึกสับสนความรู้สึกนี้อยู่ก็ได้ว่ามันเป็นความรักจริงๆหรอมันจะมีความหลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็อาจจะเป็นการตกหลุมรักเข้ามาด้วยสับสนอะในสภาวะอารมณ์แบบนี้หรือเปล่าระหว่างรักกับหลงแต่การที่เขาเห็นคุณเขารู้สึกกับคุณได้มากกว่าคนอื่นที่ผ่านๆมานะธาตุดินเรามาดูกันซิว่า ธาตุดินคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาณปัจจุบันนี้เป็นยังไง สามไม้เท้า สามไม้เท้า Judgment คุณน่าจะเห็นพฤติกรรมของเขาทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วคุณก็ทำได้แค่แอบสงสัยว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมคุณสงสัยว่าเขาสนใจในตัวเรานะคะ เก้าถ้วย คุณมีความรู้สึกว่าเขาจะพิเศษพิเศษกับเราหน่อยหกดาบเข้ามานะคะ แต่มันก็ทิ้งร่องรอยความสงสัยไว้แบบนั้นนะในแบบที่ตัวธาตุดินคุณเองก็ ไม่ได้ตามหาคำตอบที่แน่ชัดนะคะว่าเขาจะชอบเราอย่างที่เซนส์เรามันบอกเราอยู่ตอนนี้ เก้าไม้มาบอกอะไรอะธาตุดินคิดอะไร เด็กเหรียญ10เหรียญนะคะ The High Priestess คุณพยายามที่จะพิจารณาในมุมมองด้านอื่นนะว่าเขาอาจจะคิดกับเราเป็นอื่นก็ได้ อาจจะไม่ได้คิดอะไรในแบบที่ลางสังหรณ์เรามันบอกหรอก แต่การกระทำพฤติกรรมของเขาเนาะ มันไม่สามารถตีโจทย์ ไปเป็นทางอื่นได้อะ เพราะว่าการกระทำของเขามันชัดเจนมาก มันบ่งบอกถึง เขาชอบเราหรือเขาสนใจในตัวเรา ซึ่งเราเองก็แบบไม่ได้อยากรู้สึกว่าเรากำลังหลงตัวเอง เราไม่ได้อยากรู้สึกว่าเราเข้าข้างตัวเองนะ แต่การกระทำของเขาว่ามันทำให้เราอดคิดไปในมุมแบบนั้นไม่ได้ไงคะ สรุปคุณกับเขาเนี่ยคุยกันหรือยังเนี่ย <chuckles> สรุปเรากับเขาคุยกันหรือยัง คุยกันแล้ว อาจจะคุยกันแล้ว แต่คุยกันถึงขั้นไหนแล้วคะเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ถึงขั้นไหนแล้ว เดี๋ยวขอเช็คก่อนสิ อยู่ในความสัมพันธ์ถึงขั้นไหนแล้ว ว้าว The Star โอ้โฮ ถึงขั้นที่จะจริงจังแล้วหรือเปล่า อาจจะเป็นฝ่ายเขานะคะ ถึงขั้นที่จะจริงจังกับคุณแล้ว ในขณะที่ตัวคุณเองคุณอาจจะยังนิ่งๆอะนะ ธาตุดินคุณอาจจะยังแบบไม่ได้ตอบตกลงอะไรกับเขาเลยนะคะ คุณอาจจะมองเขาในสถานะแบบพี่แบบน้องหรือเปล่า แบบเพื่อนแบบ คนที่รู้จักกัน คนคุยนะคะ ซึ่งคุณเองก็ อาจจะยังต้องใช้เวลาพิจารณาในความสัมพันธ์นี้ไปก่อนว่าเราจะสามารถชัดเจนกับเขาไปได้มากกว่านี้ไหม แต่ณปัจจุบันเนี้ย มันเหมือนคุณมีความรู้สึกที่ดีกับเขานะ แต่มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่ามันจะเป็นความรักได้ไหมนะ เพราะว่าคุณก็ ยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นนะคะ แต่คุณคิดว่าความสัมพันธ์ณปัจจุบันเนี้ยมันก็ดีเหมือนกัน แต่เราอาจจะยังไม่ได้คิดในเรื่องของการเป็นแฟน โอเค ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา อัศวินถ้วย เด็กดาบนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาใช้คำพูดเก่งอะ พยายามใช้คำพูดนะคะ เพื่อผูกมัดเรา คำพูดของเขามันมีเสน่ห์เหมือนกันนะ บางที เราก็แอบจะหลงคารมเขาอยู่เหมือนกัน แต่เพราะว่าตัวธาตุดินคุณมีสติเนาะ คุณก็เลยไม่ได้พิสูจน์ใครจากคำพูดมากกว่าการกระทำอะค่ะ เขาพูดดีนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น แล้วก็มีไพ่5ถ้วยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา เอาเป็นว่ารู้สึกดีแต่ว่าความรู้สึกนั้นน่ะ มันยังไม่ได้พาไปถึงขนาดว่าจะเป็นความรักอะไรอะนะคะ คุณอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรเท่ากับที่เขารู้สึกกับเราหรอกนะ คุณจะเอายังไงกับเขาต่อไปคะ ความสัมพันธ์นี้ กับความสัมพันธ์นี้เอ่ย ธาตุดินจะเอายังไง เรื่อยๆเนาะ คบไปเรื่อยๆนะคะ คุณโฟกัสที่การกระทำปัจจุบันมากกว่านะ อนาคตยังไม่ต้องไปมองมันว่าจะเป็นยังไง ช่างมันก่อน คุณไม่ได้มองอนาคตนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะยังไง คุณปล่อยช่างมัน มันจะดีหรือไม่ดีเอาปัจจุบันเราพูดกันที่ปัจจุบันดีกว่านะถ้าการกระทำปัจจุบันเขาดีเขาซื่อสัตย์ เขาสม่ำเสมอกับเรานะคะ ความสัมพันธ์ในอนาคตมันก็ต้องย่อมดีโอ้สี่ไม้เท้า อนาคตคุณกับเขามีโอกาสตอบตกลงเขาในภายภาคหน้านะคะ แต่ณปัจจุบันนี้คุณขอดูไปก่อนในแบบที่เราไม่จำเป็นต้องคิดมากหรือคิดกันไปไกลขนาดอีก5ปีเราจะได้เป็นแฟนกันไหมไม่ค่ะ มองที่ปัจจุบันอย่างเดียว มาดูซิแล้วก็มีไพ่ Temperance ปัจจุบันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เนาะก็อาจจะยังเป็นคนคุยนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่รู้ใจกันนะแต่สถานะแฟนก็อาจจะยังไม่มี อะฮะ จะเอายังไงต่อไปเหรอก็ศึกษาดูใจกันไปนานๆน่ะเพราะว่าคุณเองก็ต้องใช้เวลาในการซึมซับความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะซึ่งความสัมพันธ์ไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาจีบคุณในวันเดียวแล้วคุณต้องปิ๊งหรือตกหลุมรักเขาในทันทีทันใดนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะธาตุดิน <chuckles> คุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาในแว็บแรกที่คุณเจอก็ใช่นะคะแต่มันก็อาจจะแบบไม่ได้คลั่งรักหรือมากมายเท่ากับเขาแค่นั้นเองอะค่ะแต่สำหรับคุณแล้วว่าธาตุดินคุณต้องการใช้เวลามากกว่าว่าแล้วเขาว่ารู้สึกยังไงกับธาตุดิน อยากจะรู้เหมือนกันแหละ <chuckles> ว่าเขาคนนี้เขารู้สึกยังไงกับธาตุดินคะ Justice เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน ซีเรียสอะเขารู้สึกว่าดูเหมือนคุณจะไม่เครียดกับเขาเลยเนาะในขณะที่เขาโคตรเครียดเลยคือตอนนี้เขาคิดมากอะคิดไปไกลแล้วเขาก็มองว่าตัวเขาอะอยู่บนความเสี่ยงที่จะต้องรับมือกับการอกหักจากธาตุดินเสมอสิ่งที่เขากลัวคือการโดนปฏิเสธความสัมพันธ์ เพราะว่าเขาก็อาจจะยังไม่ได้เห็นการกระทำอะไรที่มันจะสื่อถึงว่าคุณเองก็ชอบเขาเหมือนกัน ซึ่งตัวธาตุดินนะคุณอาจจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่ให้มันแสดงออกมาแต่ว่าคุณอาจจะเห็นว่าเขาคลั่งรักมากกว่าจนคุณก็อยากจะเบรกเขาเอาไว้ก่อนอะ ยังไม่อยากให้เขามาตั้งความหวังอะไรกับเราหรือเปล่าแต่ดูเหมือนเขาจะมีความหวังกับเรามากอะโห10ดาบ เอาเป็นว่าถ้าคุณปฏิเสธความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะต้องแบบเสียใจมากอะเขาจะต้องเป็นฝ่ายที่ move on ยากมากอะเขาจะต้องเจ็บลึกมากเพราะว่าเขาคิดกับคุณไปไกลมากอะไรก็ตามถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ให้คิดที่จะให้คุณนะเหมือนธาตุดินคุณต้องคิดดีๆว่าคุณจะรับสิ่งที่เขาให้ไหมอะเพราะทุกครั้งที่คุณรับในสิ่งที่เขาให้อะมันเป็นความคาดหวังของเขาอะค่ะ และถ้าวันหนึ่งคุณไม่สามารถทำตามในแบบที่เขาคาดหวังเอาไว้ได้อะมันกลับกลายเป็นว่าเราอะจะตกกระไดพลอยโจรทำใครอกหักนะเนี่ยธาตุดิน ดูเขาเหมือนจะมีหวังกับคุณนะคะ และเขาเหมือนกับไม่ได้พร้อมเตรียมตัวเตรียมใจที่จะเสียใจในเรื่องนี้เลย เหมือนเขาไม่ได้คิดว่าคุณจะปฏิเสธไหมอะแต่เขาก็เลือกที่จะอยู่บนความเสี่ยงนะคะในความหวังของเขาที่เขามีกับคุณในขณะที่คุณเองก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรกับเขาตั้งแต่แรกหรือเปล่า แล้วเราจะ ยังไงต่อดีขอดูไพ่ขยาย8ถ้วยหน่อยสิ 9เหรียญเขาอาจจะไปเห็นอะไรมาแน่นอนเลยอะ โอ้ The Empress เป็นไพ่หันหลังนะคะ ขยายมาจาก8ถ้วย คือตอนนี้เขาเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วว่าเขาเหมาะสมกับคุณไหมอะ อะฮะ นอกจากเขาจะเป็นฝ่ายมีทางเลือก กลับกลายเป็นว่าธาตุดินคุณเองก็มีทางเลือกมีตัวเลือกเหมือนกันนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเขาจะแพ้ยังไงก็ไม่รู้ เพราะเขาก็เหมือนกับ ถ่อมตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนาะว่า สุดท้ายแล้วคุณอาจจะไม่เลือกเขาก็ได้อะค่ะ เพราะเขาอาจจะเห็นอะไรจากโซเชียลของคุณ จากโพสต์ของคุณนะคะ ในวิถีชีวิตที่คุณเองก็มีความสุขนะคะ แล้วก็มี FC หลายคนมาเม้นคุณนะ มาจีบ มาเตาะ มาแตะอะไรกับคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาแบบ เหมือนกับรู้สึกใจคอไม่ดีกับธาตุดินหรือเปล่า ใจคอไม่ดีนะคะว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาในแบบที่เขาคาดหวังมาตลอด ประมาณนั้น แล้วณปัจจุบันเนี้ย คุณรู้สึกยังไงอะ คุณรู้สึกยังไง อัศวินดาบนะคะ ขอเปิด3ใบเพิ่มเติมนะ คุณรู้สึกยังไงคะ คุณรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงเหรอ โอ้ คุณก็ยังสนใจในทางเลือกอื่นด้วยนะคะแต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่คุณชอบด้วยเหมือนกันนะ ปัจจุบันนี้เขาก็เป็นคนที่น่าสนใจนะคะ แต่การเข้ามาแบบไวๆ แล้วคุณเองก็ไม่สามารถที่จะแบบโฟกัสแล้วก็มั่นคงกับเขาได้ เพราะคุณก็ยังมีทางเลือกอื่น ที่คุณเองก็อาจจะคุยไว้ด้วยหลายคนนะ ธาตุดินก็ไม่ธรรมดานะ จริงๆอะเราเองก็ไม่ได้ธรรมดานะคะ เหมือนกันเลยอะ เขาจะเรียกว่าศีลเสมอมาเจอกันไหมอะ ซึ่งเขาก็มีทางเลือกอย่างเงี้ย แล้วคุณเองก็มีทางเลือก แล้วคุณก็ I don't care อะ แล้วคุณก็ไม่ได้แคร์เขาอะ แต่เขาอะแคร์คุณ คือปัจจุบันเนี้ยเหมือนเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจตัวเองว่าทำไมเขาถึงแบบรู้สึกกับคุณได้มากขนาดนั้นนะ ทั้งๆที่เขาก็มีโอกาสที่จะมีทางเลือกเข้ามาในแบบที่เขาไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสที่คุณก็ได้ แต่ทีนี้ความรู้สึกของเขาอะ เขาห้ามไม่ได้อะค่ะ ความรู้สึกของเขามันต้องการเพียงแค่คุณคนเดียวนะ ปัจจุบันนี้อาจจะทำให้เขาตัดทางเลือกอื่นไปหมดเลยหรือเปล่า ขอบทสรุปความสัมพันธ์นี้หน่อย บทสรุปความสัมพันธ์นี้นะคะ2ดาบ Hierophant 9ดาบ บทสรุปจะเป็นยังไงอ่ะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีไพ่6เหรียญ บทสรุปความสัมพันธ์นี้ยังไม่แน่นอนนะ ธาตุดิน ซึ่งตัวของคุณเองก็ยังไม่ได้คิดว่าเราจะต้องเลือกเขาในตอนนี้ เพราะเรายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกอะไรทั้งนั้นนะคะ คือตอนนี้คุณอาจจะมีจุดโฟกัสในเรื่องของตัวเองนะ แล้วก็เรื่องของครอบครัว ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์มันสามารถที่จะคุยกันได้ จอยๆกันได้ไปเรื่อยๆอะ แต่มันก็ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องเป็นอะไรกันนะคะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์อะมัน ต้องเริ่มต้นดูณปัจจุบันนี้เท่านั้น คุณยังไม่ได้มองไปไกลถึงอนาคตเท่ากับเขานะคะ บางทีเขาอาจจะ เจอบทเรียน อะไรบางอย่าง ในแบบที่เขาเคยสร้างเวรกรรมกับคนอื่นไว้ก็ได้ อย่างที่บอกไปเขาอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้เนาะ แต่พอมาเจอคุณที่คุณนั้นเป็นคนที่ใช่ แล้วเขาอยากจะรู้สึกรักใครจริงๆขึ้นมา แล้วสุดท้ายนะคะ เขาก็กลับมาเจอในลักษณะคนที่เขารักกลับไม่ค่อยสนใจเขาเงี้ย จะเรียกว่ามันก็เป็นเวรกรรมของเขาได้เหมือนกันนะ ที่เขาก็เคยไปทำใครเอาไว้นะ ที่เขาอาจจะไปเคยหักอกคนอื่นมานะคะ สรุปว่าจักรวาลส่งธาตุดินเข้ามาหาเขาเพื่อที่จะให้คุณน่ะเป็นยมทูตนะคะ แล้วก็ตอกตาบาป ตาสารเวรกรรมให้กับเขาอย่างเงี้ย กวางพูดอะไรเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นประมาณนั้น มันเป็นเขาเรียกว่ากฎอะไรนะ กฎแรงดึงดูดเหรอ มาเจอธาตุดินอย่างเงี้ย ธาตุดินก็ไม่ใช่คนจีบง่ายไง ซึ่งเขาอ่ะอาจจะชอบคุณแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณจีบง่ายนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเคยเจอแต่ความสัมพันธ์ที่เข้าถึงง่ายอ่ะ แต่มันไม่ใช่ธาตุดินน่ะ มันอาจจะ กลายเป็นว่าคุณน่ะทำให้เขาขาดความมั่นใจไปเลย เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นรองใครนะ การกระทำของธาตุดินน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นเพียงแค่ทางเลือกหนึ่งที่คุณอาจจะไม่เลือกก็ได้อะค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะคะ มีชาวตุล มีชาวพฤษภ มีชาวสิงห์ มีชาวมังกร มีชาวกันย์ มีชาวกุม มีชาวมีนนะคะ มีราศีใดอีกเอ่ย นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้ เดี๋ยวนะ มีชาวธนูนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้า เจอกันใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย